กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูตำเนาะ ตำกุ้งดองเกาหลี พ่อแม่พี่น้อง ตำกุ้งดองเกาหลีกับหนวดหมึกกระดองไซส์เล็กเนาะ ผมบอกไว้เลยว่าไซส์เล็กกรุบๆ อร่อยกว่าเยอะเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยกับผัดเส้นเล็กใส่ไข่ หอมๆ เนี่ย พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย มา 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 มาเนาะ เตรียมกับข้าวกับป๋ามานั่งกิ๋นลำๆ ตวยกั๋นเนาะ อู้ ขยะเข้าขนาด ป้อแม่พี่น้องเนาะ ลุยกั๋นเลยดีกว่าเนาะ บรรยากาศข้างหน้าผมเป๋นตงนาเหมือนเดิมเนาะ ลมปั๊ดเย็นๆ คือใส่พริกแห้งวันนี้ ป้อแม่พี่น้อง ลมปั๊ดเย็นๆ แผงงากั๋นทึดๆ แล้ว ป้อแม่พี่น้อง ผัดเส้นเล็ก ผัดเส้นน้อยนี่ ป๊อด เหนียวนุ่มเนาะ หอม หอม หอมขาวทอด กิ๋นข้าวต๋ามต้งต๋ามนา บ้านเฮามันตึงเหมาะเนาะ ครัวต้มใก้จะแล้วแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง จะจัดแก๋งแคกบ แก๋งแคเขียดเหมาะๆ สักกำ แล้วก็จ่อผักกาดเนาะ จ่อผักกาดนี่ ขอกั๋นตั้งแต่อยู่กรุงเทพฯ ปู้นแล้วเนาะ โอ้ย หลายเดือนนะ จ่อผักกาดใส่จิ๊นหมู ตึงว่า เป้อ คือ แล้วก็ติดเมนูปี้บ่าว ปี้บ่าวชุมพร ได้เมียคนอีสาน ซุปตี๋นงัว ป้อแม่ปี้น้อง ปี้บ่าวขอมา ซุปตี๋นงัว เดี๋ยวครัวแล้วๆ ก่อนเนาะ เขาจะเอาเนี่ย ทีละเมนูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปุ้น เปิ้นขอมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพฯ แล้วเนาะ แต่ต้อมก็บ่ลืมเนาะ เฮาผ่อมากั๋นตั้งแต่สมัยซับบ่กี่ซับ ต้อมจะซื้อตี๋นงัวมาเผาเนาะ นู่นน่ะ ซื้อมาเนี่ยคนเดียวอะ เหนือบ้านเฮาบ่ก่อยมีร้านเนี้ยเนาะ ซุปตี๋นงัว แต่รู้สึกว่าลำขนาด ผมว่า รถไถมา ป้อแม่ปี้น้อง มา ลุยกั๋นต่อ เมื่อกี้แวะตัก <laughs> แวะตักกั๋นนั่นเนาะ คนบ้านข้างหลังในซอยบ้านเดียวกั๋นเนี่ยเนาะ ตี้หมู่ญิงก๋ายมาแล้วก็ตักว่า เออ ถ้าจะได้ก็ไปกิ๋นตี้บ้านได้ตี้เนาะ นี่แหละเป๋นแฟนน้องเขา ตักกั๋นเนาะ บ้านเฮา <laughs> เมื่อกี้อาจจะตัดนะ เพราะว่ามัน เสียงรถไถ เวลาต้อมตัดต่อเสียงรถไถมันจะดังขนาดนักเนาะ แล้วก็เลยตัดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่คุยตักกั๋นปกติ บ้านเฮาเยียะ ม่วนใจ๋ ฟ้าฮ้องมาแล้ว เหมาะ กิ๋นตอนๆ เตี้ยงๆ ตำๆ ยำๆ เผ็ดๆ เนาะ คือ ปะ เหมาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อยู่บ้านเฮามันตึงม่วนอกม่วนใจ๋เนาะ ใผอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะ ก็กึ๊ดเติงหาบ้านเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ้านเฮาก็จะเยียะ บ่มีหยังมากมายเนาะ ปะกั๋นตั๊กกั๋น จวนกั๋นกิ๋นข้าวเนาะ มีหยังก็จ้วยเหลือกั๋น ต่างจังหวัด บ้านนอกเฮา เหนือเฮา อยู่แล้วแล้วก็ม่วนใจ๋เนาะ อ๋อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็คลิปนี้ตึงว่าเผ็ด ใส่พริกแห้งเนาะ ป๋าร้าเหมาะๆ ป๋าฮ้าเหมาะๆ เนาะ ผัดเส้นเล็ก เหนียว นุ่มเนาะ เหนียวๆ หนืดๆ อะ เคี้ยวมันขนาดเหมาะนี่ แล้วก็เข้ากับนี่ต๋อน เข้ากับตำกุ้งดองเกาหลีเหมาะเนาะ เข้ากั๋นขนาด แล้วก็หนวดปลาหมึกกระดองน้อยเนาะ ตึงว่ากรุบๆ กรอบๆ เหมาะเนาะ เมนูนี่ วันยงวันหยุดก็ลองเยียะผ่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หนวดหมึกกระดองน้อยเนาะ กรุบๆ เนาะ กับกุ้งสด คือเข้ากั๋นขนาด ผัดเส้นเล็กเส้นหมี่ใส่หื้อน้อยนะ ป๊อด เข้ากั๋นลองๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อต้อมซ่าจิมเน่อเนาะ จะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเนาะ สำหรับคลิปนี้ ต้อมซ่าพากิ๋นโชว์ต้องขอลาไปก่อนเน่อเนาะ กราบสวัสดีครับ